ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
กูรูปูจีนและรัสเซียส่งเวียดนามและลาวประกบฮุนเซน มัดมือลงนาม เอ็ม โอ ยู ถึง สิบเอ็ด ฉบับ ดับฝันสหรัฐขายอาวุธให้กัมพูชาใช้โจมตีไทย พิรุธกษัตริย์เขมรออกหน้าเชิญเองแต่ไม่มา ลั่นประชวรมีนัยสำคัญ หักหลังจีนและรัสเซียเมื่อไหร่ ตระกูลฮุนบรรลัยแน่จากกรณีประเด็นฮือฮาค่ะ เมื่อปรากฏภาพผู้นำเวียดนามและลาว เดินทางไปกัมพูชาอย่างพร้อมหน้า โดยเมื่อวานนี้วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สื่อกัมพูชามีการรายงานรัวๆ ถึงการเยือนของทั้งสองประเทศ เช่น พนมเปญ สำนักข่าวท้องถิ่นของกัมพูชารายงานว่า โตเลิมเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ได้นำคณะผู้แทนระดับสูงเดินทางถึงกรุงพนมเปญ เพื่อเริ่มต้นการเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการเป็นเวลาหนึ่งวัน ตามคำเชิญของสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี พระมหากษัตริย์แห่งกัมพูชา กระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชาระบุว่า ในระหว่างการเยือนพระมหากษัตริย์จะพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าณพระราชวัง พร้อมกับมีการจัดเลี้ยงพระกยาหารค่ำอย่างเป็นทางการ ขณะที่สมเด็จพระราชินีมารดาโมนิเนสสีหนุก็ทรงให้การต้อนรับเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ยังไม่ปรากฏภาพกษัตริย์กัมพูชาพบผู้นำทั้งสองประเทศเลย มีแต่ภาพเข้าพบกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภา เพื่อหารือระดับสูงเกี่ยวกับการกระชับความสัมพันธวิภาคี และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญร่วมกัน ขณะที่ทางด้านของสื่อเวียดนามค่ะ ก็ได้มีการรายงานว่านอกจากการมาพบกันของทั้งสองฝ่าย ยังมีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันถึง สิบเอ็ด ฉบับ โดยก็ไม่ได้มีการลงรายละเอียดค่ะ บอกเป็นเพียงหัวข้อกว้างๆซึ่งก็มีหัวข้อที่น่าสนใจก็คือข้อตกลงระหว่างกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของเวียดนาม และกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา โดยสื่อของเวียดนามค่ะ วี เอ็น เอ มีการรายงานบางช่วงว่า ตามรายงานของผู้สื่อข่าวพิเศษของ วี เอ็น เอ เมื่อเย็นวันที่ หก กุมภาพันธ์ เลขาธิการใหญ่โตเลิม และคณะผู้แทนระดับสูงของเวียดนาม ได้มีการเดินทางออกจากพนมเปญ หลังจากเสร็จสิ้นการเยือนกัมพูชาอย่างเป็นทางการโดยได้ร่วมเป็นประธานการประชุมระดับสูงระหว่างคณะกรรมการกรมการเมืองแห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม และคณะกรรมการประจำแห่งคณะกรรมการกลางพรรคประชาชนกัมพูชา และร่วมเป็นประธานการประชุมระหว่างผู้นำสามพรรคการเมืองของเวียดนาม กัมพูชาและลาว ในประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ และเข้าร่วมพิธีลงนามและแลกเปลี่ยนเอกสารความร่วมมือ โดยเน้นย้ำว่าการเยือนของเลขาธิการใหญ่และคณะผู้แทนแสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามและผู้นำเวียดนามให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ดี มิตรภาพอันยาวนาน ความร่วมมือที่ครอบคลุม และความยั่งยืนในระยะยาว ในการประชุมระหว่างคณะกรรมการกรมการเมืองพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม และคณะกรรมการประจำกลางพรรคประชาชนกัมพูชา ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะเสริมสร้างความไว้วางใจทางการเมืองให้มั่นคง รักษาการเยือน การติดต่อ และการแลกเปลี่ยนคณะผู้แทนอย่างสม่ำเสมอ มีสาระสำคัญและมีประสิทธิภาพในทุกระดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับสูง และผ่านช่องทางของพรรคและรัฐ เสริมสร้างความร่วมมือด้านการป้องกันและความมั่นคง เพื่อเพิ่มการแลกเปลี่ยนข้อมูล และประสานงานอย่างใกล้ชิดในการต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะอาชญากรรมทางไซเบอร์ ท่ามกลางสถานการณ์โลกและภูมิภาคที่ซับซ้อน เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และคาดเดาไม่ได้ ประกอบกับผลกระทบที่เกี่ยวพันกันของการแข่งขันเชิงกลยุทธ์ระหว่างมหาอำนาจ ความยากลำบากทางเศรษฐกิจ และความท้าทายด้านความมั่นคงที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิม ในการประชุมระหว่างผู้นำของสามฝ่าย เวียดนาม กัมพูชา และลาว ผู้นำทั้งสามเห็นพ้องที่จะเสริมสร้างความสามัคคีให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น รักษาการปรึกษาหารืออย่างสม่ำเสมอ และประสานงานอย่างใกล้ชิดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ที่ชอบธรรมของแต่ละประเทศ พร้อมทั้งรักษาสภาพแวดล้อมที่สงบสุขและมั่นคงเพื่อการพัฒนาที่มุ่งเน้น ในโอกาสนี้ผู้นำทั้งสองฝ่ายได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างคณะกรรมการพรรคกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนาม และคณะกรรมการกลางด้านความสัมพันธ์ต่างประเทศของพรรคประชาชนกัมพูชาสำหรับช่วงปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ และร่วมเป็นสักขีพยานในการแลกเปลี่ยนเอกสาร สิบเอ็ด ฉบับ ซึ่งรวมถึงแผนความร่วมมือปี สองพันยี่สิบหก ระหว่างกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของเวียดนาม และกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา ข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกระทรวงชนกลุ่มน้อยและศาสนาของเวียดนาม และกระทรวงพิธีการและศาสนาของกัมพูชา ข้อตกลงความร่วมมือ สาม ฉบับระหว่างคณะกรรมการประชาชนจังหวัดเตอร์นิตและรัฐบาลจังหวัดสวายเรียง เปรเวง และตะบงขมุม และข้อตกลงความร่วมมือ หก ฉบับระหว่างคณะกรรมการประชาชนจังหวัดดงนายและรัฐบาลจังหวัดกระตี มอนดุลคีรี ตะบงขมุม กำปงจาม กำปงทอม และสตึงแตรง การเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการของเลขาธิการใหญ่โตเลิมและคณะผู้แทนระดับสูงของเวียดนาม จะไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างรากฐานทางการเมืองที่มั่นคงสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเวียดนามและกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังสร้างแรงผลักดันใหม่ในการส่งเสริมความร่วมมืออย่างรอบด้านระหว่างสองพรรคและสองประเทศ ตลอดจนสามพรรคและสามประเทศ ได้แก่เวียดนาม กัมพูชาและลาว เพื่อสันติภาพ เสถียรภาพ และการพัฒนาอย่างยั่งยืนของภูมิภาค อย่างไรก็ตามค่ะ การเดินทางเยือนกัมพูชาของทั้งเวียดนามและลาว ต่างถูกระบุในเนื้อหาข่าวเหมือนกันว่า เดินทางมาตามคำเชิญของสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี พระมหากษัตริย์แห่งกัมพูชา แต่มันเกิดเรื่องแปลกขึ้นค่ะ เมื่อผู้นำทั้งสองประเทศเดินทางมา กลับไม่มีภาพกษัตริย์ของกัมพูชาพบกับทั้งสองผู้นำประเทศ แถมล่าสุดค่ะวันนี้สื่อกัมพูชา Fresh News เพิ่งมีการออกมารายงาน หลังจากที่ผู้นำของเวียดนามกลับประเทศไปแล้วว่า ได้มีการแต่งตั้งฮุนเซนให้ปฏิบัติราชการแทน เพื่อทำการต้อนรับผู้นำทั้งสองประเทศ บางช่วงบอกว่า ตามพระราชดำรัสที่ออกมาเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สมเด็จพระนโรดมสีหมุนี กษัตริย์แห่งกัมพูชา ทรงแต่งตั้งสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภา ให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาการประมุขแห่งรัฐเป็นการชั่วคราว กษัตริย์ทรงระบุว่าพระองค์มีพระอาการประชวรในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และทรงประทับรักษาพระองค์ในโรงพยาบาล ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติพระราชภารกิจระหว่างการเยือนของคณะผู้แทนระดับสูง จากสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งกำหนดไว้ในวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แถมยังมีการระบุว่าเปิดอนุญาตให้ใช้พระราชวังภายในพระที่นั่งได้อย่างเต็มที่ ซึ่งก็ถือว่าดูมีพิรุธค่ะ เป็นข้อมูลที่แตกต่างจากที่สื่อกัมพูชาได้มีการลงไว้เมื่อวานนี้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามค่ะ หลายคนก็มีการคาดการณ์ว่าเป็นคำเชิญที่มีนัยสำคัญทางการเมือง เช่นทางด้านของนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน กูรูด้านสงครามโลกค่ะ มองว่าเรื่องนี้มีชาติมหาอำนาจอยู่เบื้องหลัง ซึ่งไม่พ้นก็คือจีนและรัสเซีย สืบเนื่องจากกษัตริย์กัมพูชาถูกจับตาว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีน และจีนให้ความสำคัญมากกว่าตระกูลฮุนเซน ถึงขั้นเคยมีข้อมูลออกมาว่าจีนจะสนับสนุนคนในสายกษัตริย์กัมพูชาขึ้นมากุมอำนาจทางการเมืองแทนตระกูลฮุน ส่วนลาวนั้นก็ถูกมองว่าเป็นสายโปรรัสเซียจ๋าไปแล้ว โดยท่านบอกว่าตอนนี้อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นปัจจัยหลักที่จุดชนวนในเรื่องนี้ก็คือสหรัฐอเมริกา หลังจากที่มีการออกมาประกาศปลดล็อกขายอาวุธให้กับกัมพูชา โดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐประกาศเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ว่าได้มีการลบชื่อกัมพูชาออกจากกลุ่มประเทศ Country Group ดี ไฟว์ ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ถูกจำกัดการส่งอาวุธและเทคโนโลยีทางทหาร การตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐประเมินว่ากัมพูชามีบทบาทเชิงรุกมากขึ้นในด้านสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค รวมถึงยังคงมีความร่วมมือด้านกลาโหมกับสหรัฐ และได้มีการแสดงท่าทีร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ มาตรการนี้ยังสอดคล้องกับการตัดสินใจของทำเนียบขาวเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพั พันยี่สิบห้า ที่ยกเลิกคำสั่งห้ามขายอาวุธให้กับกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกมองว่าเป็นประเทศที่เอ็นเอียงทางการทหารไปยังจีนอย่างชัดเจน และภายหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้มีการประกาศได้เพียงแค่สองวัน วันที่สาม ผู้นำเวียดนามและผู้นำลาวก็โผล่ไปยังกัมพูชาทันที จะปฏิเสธว่าการพบกันของสามชาตินี้จะไม่เอี่ยวกับชาติมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ได้อย่างไร
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม